นะถ้าจะแนะนำด้วยความจริงใจนะ ฝึกสลับกันไปก่อน ฝึกสลับกันไปก่อน อย่างน้อยๆเราได้เห็นสภาวะ ที่จิตเหนื่อยเป็นยังไงจิตเหนื่อยๆตอนฟังธรรมะไปเดินไปไม่เห็นใช่ไหมเพราะมันไม่มีให้ดู ตอนนี้พอ เอาหูฟังออกจากหู เดินไปโดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์อะไรเลย เดินไป มีกายที่เดินเป็นอารมณ์ของจิต ทำสมถะไปแล้วมีปรากฏการณ์ทางจิตปรากฏให้ดูมีเหนื่อยเหนื่อยให้มาดูเห็นไหม เห็นเหนื่อยเหนื่อยใช้ได้นะ ไม่อยากเหนื่อยเพ่งเอาไว้ มีเพ่งให้ดูอีกแล้วนะ ตอนเดินเธอฟังอย่างเดียวนะไม่เห็นเพ่งใช่ไหม มีสภาวะให้ดู และเห็นด้วย เห็นสภาวะนั้นเพียงแต่ไม่ชอบ ให้รู้ทันว่าไม่ชอบ เหนื่อยเห็นเหนื่อยแล้วไม่ชอบรู้ซ้ำอีกทีว่าไม่ชอบแล้วเดินต่อ เพ่งเห็นเพ่งแล้วไม่ชอบรู้ทันว่าไม่ชอบแล้วเดินต่อ มันดีแล้วนะฮะคือมันดีแล้ว ถ้าไม่เห็นสภาวะเหล่านี้บางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เราต้องอาศัยเครื่องมือบางอย่างในการภาวนาตลอดไป ดูมันเหมือนไม่มีอิสระใช่ไหม การภาวนาที่มันไม่มีอิสระมันก็กลายเป็นว่าเหมือนไปไหนก็ต้องมีอุปกรณ์บางอย่างไปด้วยเสมออย่างเงี้ย วันไหนไม่มีนะ เราจะรู้สึกร้อนรนกระวนกระวายรู้สึกไม่มีอิสระขึ้นมา การภาวนาที่ดีควรจะมีอิสระ ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์อะไรมาก แต่ในระหว่างนี้มีอุปกรณ์แล้วช่วยได้ก็ช่วยไปก่อนแล้วก็ลองแบบไม่ต้องมีอุปกรณ์ อาศัยธรรมชาตินี่เลยแล้วก็ดูจิตไปเลย ดูจิตแบบเอากายเป็นที่อยู่ไปก่อนเห็นกายไปทำสมถะไปหลงไปเห็นจิตรู้ทันประมาณนี้นะ มันเริ่มเหนื่อยๆเห็นเหนื่อยๆแล้วก็ดูกายต่ออาจจะยืนแล้วก็หายใจสักพักหนึ่งเพื่อให้สดชื่นขึ้นมาแล้วก็เดินต่อก็ได้ ก็ต้องมีเทคนิคในการ ทำให้มันมีความสดชื่นขึ้นมาด้วยนะ เหนื่อยๆเห็นเหนื่อยๆก็ใช้ได้แล้วนะเพียงแต่อย่างที่บอกคือมันไม่ชอบ แล้วก็เพ่งเพ่งรู้ว่าเพ่งแล้วก็ ให้อภัยตัวเองยิ้มหวานๆหายใจเบิกบานขึ้นมาสักทีแล้วก็เดิน การเพ่งนั้นมันเริ่มเครียดแล้วใช่ไหมเริ่มมีการกดมีการข่มมีความเครียด สิ่งเหล่านี้คือสภาวะที่มันเป็นอยู่นะ จะไม่เห็นเลยถ้าเรามัวแต่ฟัง ฟังอย่างเดียวก็เหมือนถูกครูบาถูกเสียงนั้นกล่อมไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาวนาดีมันจริงจะไม่ใช่นะ เรากำลัง ใจลอยมาที่เสียงตรงนี้